อีกครั้งนึงครับ เดี๋ยวกูถามมัน ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ สู่เชียงคาน เชียงคานบ่อเปลี่ยนครับ ด้านนู้นก็ บ่อเต็นครับ แก่งเท้าครับ ปากลายเข้าหลวงพระบางครับ จากจุดนี้ไปอีกประมาณ 7 ชั่วโมง นะครับ That is Lao country opposite of Chiang Khan district. This is a Khong River แม่น้ำโขง นี่เป็นจุดถ่ายรูปครับ Photographer point สังเกตได้ครับ นี่ที่พักหมดเลยนะ สารพัดโรงแรม นะครับ ถ้าติดโขงครับ ก็อยู่ประมาณ1,000กว่าบาทครับ For the price, the room sea view is about $30, $30 เนี่ยเขาก็จะมาถ่ายรูปกัน พาสาวๆ พาอะไรมาถ่ายรูปกันสวยๆ โอ้ย อยากมีเมีย
เพื่อนบอกว่าอยากมีเมีย
วิวสวยมากนะ Very beautiful view และด้านโน้นจะเป็นถนนคนเดินครับ ที่ผมเคยมาถ่าย Walking Street on the left hand side. คิดฮอดผู้สาวครับ เคยพาผู้สาวมา ที่นี่ สมัยบวชใหม่ๆ โอ้ย เป็นอะไรที่ บางทีชีวิตก็ เป็นอดีตครับ เอ้ย ซุ่มซัว ผู้ชายซุ่มซัว ครับ ครั้งที่แล้วก็พาเพื่อนมา เพื่อนก็พาผู้สาวมา มื้อนี้พาบักหนึ่งมาอีกก็
อย่างเงี้ยไม่ย้อนเนี่ย
พาผู้สาวมาอีก
อย่างเงี้ยไม่ย้อน ค่ะเพราะว่าที่เยอะค่ะ
ครับ
นะคะพ่อกับมึงอะค่ะ
เขาสร้างระเบียง ไม้ครับ เป็นทางเดินไม้เอาไว้ให้ย่าง เลาะริมโขงครับ This is also is like the walking way to walk along the river, the Khong River.
เขาก็เดินเป็นคู่ๆกูก็เดินคนเดียว มักเบิ่งครับ บ้านเก่าๆห่างๆไทยดีคือหยัง Old school house ฝรั่งมักหลายครับ For the tourists, they like the traditional house, the old school house. บ้านเพิ่นคือสิบ่มีวะแม่นบ่จ้า
สองไม้ก็พอ ไม่กิน ไม่ตอนพอ
อันนี้ไม้ละ23ไม้50ค่ะอันนี้6ไม้50ค่ะ
เจ๊เอาไม้เดียวก็พอแล้วเจ๊ก็ชิมโชว์แค่นั้นแหละ
เอาแล้วแกไม่กินเหรอ กินด้วยกันดิ เอา
เออถือไว้
เอาสองไม้อะ
ถือไว้ถ่ายรูปแป๊บนึงเจ๊
มีปูด้วยแก
Grilled shrimp,
3 ไม้ 50เหรอคะ เอา อีกไม้หนึ่งก็ได้
grilled crab ไม้หนึ่ง
เออเอาปูไม้หนึ่ง
กล้วยปิ้ง
แกเอาอันไหน
เลยชิมโชว์แทนมึงให้เจ๊ชิมโชว์ดิ
ทำไมเขาบีบแป้งเอาวะ
ฮะ
แซ่บปะ
เฮ้ย
เนื้อปู
เจ้านี้อร่อยนะ
อันนี้มันตัวใหญ่
เจ๊
อืมแต่
หมอยกุ้งติดปากเจ๊
โอ้โหมึงกิน ตะขาบเลย
มาดิ
ลองดูดิ
test run นี่ ตะขาบครับตะขาบ
ไม่เอามะพร้าวแก้วไหม
มันเรียงกันไม่เหมือนตะขาบจริงๆเลย
ชีเคฟครับบอแมนครับ อันนี้เป็นปูนะเอ๊ะเอ๊ะ
อะไรวะ เป็นไง
อร่อยอยู่เค็มๆ
แต่กุ้งอร่อยเหรอ
salty
อร่อยกว่าร้านนั้นอ่ะ
อ่ะเจ๊อะเค็มดูมันเกาะปากอะเจ็บอะเค็มๆ กุ้งอร่อยกว่า
กุ้งอร่อยกว่า
For the shrimp
ดีกว่า
better.
สุเนตาโฮสเทล
มืดไหม
เอา หนึ่งสอง หนึ่งสอง
One landmark you have to visit for taking a photo. รถต่ำตายได้แม่ปลอมนี่ นี่อะไรไม่รู้
อันนี้อะไรวะซุปจักรพรรดิ
จักรพรรดิ ติ่มซำมั้ง
อ่า
อ๋อ นี่เขาบอกเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์ค
เออ
ของเมืองเลย มันเป็นอะไรเก่าๆเนาะ บ้านเก่าๆครับ For the person who love the old school house style. อ๋อถ่ายรูปกับตู้ ATM หน่อย เชียงคาน Walking Street. Fruits. ถ่ายรูปหน่อยนะครับพี่ ติดนมเลย
เจ้าของร้านน่ะติดนมเลย
<laughs> นมอะไรเนาะนี่ <laughs> เฮือนหลวงพระบางครับ ร้านนี้ดังมากเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ต้องมาเยี่ยมมาชมนะ One landmark in เชียงคานเฮือนหลวงพระบาง Restaurant.
หนึ่งสอง หนึ่ง